อุ๊ยวันนี้แต่งโทนแดงดีกว่า เราทำแก้มชมพูไปแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอก แต่งโทนแดง จะมีแรงเดินมาฮี แต่งแก้มสีแดงแล้วจะมีแรงเดินไหม ว้า
เดี๋ยวมันเป็นไง
มีแรงแล้ว พี่พีท
ทำไมงั้นนะ
พี่พีท Oh my god มีแรงเดินเยอะเลย
เออ
แต่งหน้าเก่งไหมล่ะแม่ เล่า แก้มนี้ใครสรรสร้างเอ่ยโอเค ทำไงดี พอสอจีนยัง เฮ้ยทำไงอ่ะ พี่พีท
ฉันออกไหม
ออกกี่โมง คือออกกี่โมงตอนนี้ มีเจมิ่งเป็นไอดอล แต่นิดเดียวเองนะพุ่งตรง น่ากลัวมาก
บอกปู่ก่อนปู่บอกว่าตื่นเมื่อไหร่ให้โทรบอก
ต้องบอกอย่าเก่งแล้วป่ะ
ฟื้นแล้วปู่ อีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้หมายถึงว่าแบบมันเริ่มบ่ายโมงอะไรเงี้ย โอเค
หายแดงละ คนปกติละ เมื่อกี้ผิดมนุษย์เกิน เมื่อกี้เป็นอมนุษย์ สวัสดีค่ะ ร้อนยังคะ เปิดหน้าตุ๋ยไหมอุ้ยแต่ฝุ่นเยอะป่ะ
ฝุ่นเยอะ แต่ว่า มันดีกว่า หลายๆวันที่ผ่านมา
เปิดไหม
อะไรเปิดเหรอคะ
หน้าต่าง
อ๋อไม่ต้องหรอก เสียงอะไรอ่ะ
ผมพิมพ์อยู่ รวมก็ได้ค่ะ พี่พีที่หนูส่งไปอย่าเพิ่งโอนนะ
โอเค
14หนูไปหาพี่เต็มเสร็จหนูก็กลับมาบ้านนี้เลยเนาะ
ได้
เด็กไม่อยู่แล้วอะเด็กกลับบ้านพอดี เด็กกลับ14 ถึง 17มันยังไม่ใช่บัตร3 เดือนนะ
อ่ะ
Contour ของอะไร อะไรไม่รู้ ฉันไปค้นมา ไม่มีอะไรไม่ได้โปรโมทอะไรเลย no brand no spon no product no promote brand no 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 sale <laughs> no everything จริงกับเบล เฮ้ย อยู่ยาก I love TikTok so much very much right now ใช่ไหมคะพี่พีท บุ๋มมีบ้านบุ๋มมีรถบุ๋มมีชีวิตบุ๋มมีทุกอย่างได้ด้วย TikTok I love TikTok ได้ไหม
ได้
บุ๋มมีแมวบุ๋มมี everything ได้ด้วย TikTok I love TikTok จบ บุ๋มมีบ้านที่รกได้ด้วย Labubu I love Labubu หนูซื้อตู้มาตั้งตรงนี้อีกอันไหม ของที่ใส่ห้องนู้นไม่น่าพอเครื่องสำอางไม่น่าพอแล้วต้องมีตู้แล้ว
อ้าวตรงไหนหน้าเครื่องฟอกเนี่ยเหรอ
ฮะ มันเต็มแล้วอะแล้วเอาเครื่องฟอกไปฝั่งนู้นแทน
ได้
พี่พีมีความเห็นว่าไง ใส่เครื่องสำอางมันไม่พอแล้วอะ ฉันมันเต็มมาไอเวนมันยัดเข้าไปไม่ได้แล้วอะ เพทำไงอะ
อะไรกัน
เก้าอี้สั่งในอินเทอร์เน็ตก็โยกเยกดูดิ
บ้า
ไม่ได้เลย
ตลกอ่ะ
เหมือนจะล้มตลอดเวลาเลยแต่ว่าน้องมีโชคนะโชคไปไหนล่ะ ฉันสั่งเก้าอี้จาก TikTok ไม่ no TikTok สั่งที่อื่นแกดูเก้าอี้ฉันดิ แกดูเก้าอี้ฉัน ประกอบเองกับจุ๋ม
มันต้องประกอบเลยเหรอ
นี่ประกอบ เนี่ย แกดู
อาบน้ำเลย
แย่เกิน เออว่ะก็ดีอยู่นะ เตี้ยไปปะ เออ จริงๆ เหมือนนั่งแล้วพร้อมไงคือเครื่องสำอางโลไม่ได้โอเคปะ พาเลตตาบางอันมันตั้งแต่5 ปี 6 ปีที่แล้วฉันยังเอามาใช้ได้อยู่เลย คือใช้ได้ ถ้าเป็นฝุ่นอะแต่ถ้าเป็นครีมก็บริจาค มันขายไม่ได้เนอะมันแบบ พออันใหม่ก็แบบเอ้าแล้วฉันจะเก็บแต่ เครื่องสำอางที่มัน ไอ้นั่นไปแล้วเหรอก็ไม่ได้อีกก็ไม่ขายจบใช้ได้ แต่อาจจะมีขายพวกแบบ เดี๋ยวมีบางอันที่แบบเฮ้ยมันมีตัวอุ๊ยมันมีตัวแบบ refill มาแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยใช้ไม่ทันอะไรเงี้ย พวกแบบ cushion อะไรเงี้ย เกาหลี โอเคปะ อุ้ยหน้าเป็นสิวเป็นรอยสิวเยอะเหมือนกันนะ อย่ามั่นใจเลยผิด ว่าหน้าเราไม่เป็นสิว โอเคใครวะ เช่นเนี่ย5 ปีไปแล้ว ไม่ ปี2018กี่ปีคะพี่พีท6
อืม
เนี่ย6 ปีที่แล้วยังใช้ได้ไม่ได้ใช้เลย ใช้สักหน่อย ไม่เอาเป็นตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี หน้าหนูหนูรับผิดชอบหน้าหนูได้ หน้าคนอื่นรับผิดชอบไม่ไหว คือสีมันเข้มเกิน สวยว่ะ ถูกต้อง ทาลิปเลยดีกว่า เพราะว่า ลิปแล้วมันเยอะมากอยู่แล้ว ลิปสติก วันนี้อยากทา วันนี้อยากปากแดงๆหน่อย หาก่อนนะ อยากได้สีแดงๆหน่อย เฮ้ยนี่ไหลเหรอ ออกมาเลยลูก ทิ้งเลย น้องไหลออกมาเหรอคะ ของอันนี้รักมากเลยนะเพราะว่า ใช้ดี พี่ทิชชู่ไม่มี
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่พีงงไหมหนูเหมือนคุยกับใครอะ แล้วคุยคนเดียวด้วยนะไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรใครด้วยซ้ำ เออ ฉ่ำ อุ้ยเฮ้ย ทำไมมันยืดจังอะ เฮ้ยเราฉ่ำไว้กว่านี้นะคะ เฮ้ยถอนหายใจเหรอ อะไรอะ เลิศ รัก ดิออ เหนียวดิ ผู้ชายปิดประตูใส่แกมีความเห็นว่าไง ทาตาสีอะไรดี หา palette ตานี้ก็เพิ่งเจอมา 2018 เหมือนกัน ไหนดูซิมีสีที่อ๋อนี่มันเป็นปัดแก้ม ไปค้นจากบ้านมา ไปค้นจากบ้านมาค่ะ ไม่ได้ใช้เลยอ่ะให้ตายเหอะ ก็ยังไม่ชอบอยู่ดีจนถึงวันนี้งงเราซื้อมาทำไม อยากได้สีแดงๆหน่อย โหท้าย อ่ะ จบที่ palette จีนจบ นี่แหละ palette จีนเท่านั้น